อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขายบ้าน ปีหน้าป้องบอกว่า พี่ไม้จะขายบ้านก่อนเป็นอย่างแรก แสดงว่าตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ขายบริษัทเหมือนกัน
อ้าวคุณเมย์ทำไมวันนี้กลับเร็วคะ
ขี้เกียจเรียนตอนบ่ายค่ะ ก็เลยกลับมาก่อน วิชาอะไรไม่รู้มันเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ นี่จะไปไหนคะเนี่ย
เอาไปให้คุณท่านค่ะ
งั้นเดี๋ยวเมลไปให้เองค่ะ มา แลกกันค่ะ
ฉันไม่ให้
ทำไมล่ะครับป๊า ผมขอยืมเงินแค่10 ล้านไปลงทุนแค่นี้ป๊าให้ผมไม่ได้เลยเหรอครับ
ก็ฉันไม่เห็นว่าไอ้ธุรกิจอะไรของแกเนี่ยมันเข้าท่าตรงไหนเลย แกจะขายอะไร จะทำอะไรแน่ แกจะพูดให้ฉันเข้าใจไม่ได้เลย
มันคือการลงทุนในเงินดิจิตอลไงป๊า ป๊ารู้ไหมว่ามันอาจจะทำกำไรเป็นร้อยล้านพันล้านด้วยซ้ำอ่ะ
แกก็พูดไปเรื่อยนะไอ้ไม้ กว่าฉันจะได้กำไร100 ล้านเนี่ย ฉันต้องสร้างบ้านเป็น10 หลัง กว่าจะได้พันล้าน ต้องสร้างตึกเป็น10 ตึก แล้วไอ้ของที่มันจับต้องไม่ได้ของแกเนี่ยนะ จะทำกำไรได้มากกว่าฉัน
ป๋า ผมไม่เคยขออะไรป๊าเลยสักอย่างหนึ่ง ป๊าอยากจะให้ผมเรียนผมก็เรียน ป๊าอยากให้ผมทำอะไรผมก็ทำ นี่ผมก็เรียนจบแล้วอ่ะ ผมขอยืมเงินป๊าไปลงทุนแค่10 ล้าน ป๊าให้ผมไม่ได้เลยเหรอ
พูดเรื่องเรียนจบ สิ่งที่แกต้องทำต่อไปคือ เข้ามาทำงานที่บริษัท มาช่วยงานฉัน ตอบแทนที่ฉันส่งเสีย ไม่ใช่แบมือของเงินฉัน
จะยังไงป๊าปนเปื้อมันทุกอย่าง เมื่อเดือนที่แล้วป๊าก็เพิ่งซื้อรถใหม่ให้มัน
แกอยากสื่ออะไร ออกไปได้แล้ว ฉันไม่มีเรื่องจะคุยกับแกแล้ว
ก็รู้แหละว่าน้อยใจป๊า แต่ถึงขนาดต้องขายทุกอย่างที่ป๊าสร้างมาเลยเหรอ
เอ้ยคุณครับ คุณครับเดี๋ยวก่อนครับคุณครับหยุดก่อนครับคุณครับ คุณเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่าครับ
ว่าไงนะ
ถ้าเป็นพนักงานที่นี่รบกวนห้อยบัตรให้ด้วยครับ
ทีนี้จำได้หรือยัง
เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าไม่ใช่พนักงานที่นี่ขึ้นตึกไม่ได้นะครับไม่งั้นก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์เลยครับ
นี่มาทำงานใหม่ใช่ไหม ฉันคือคุณเมลานี ลูกสาวของคุณเกรียงไกร เจ้าของบริษัทที่นี่ และเป็นน้องสาวของคุณไม้เมืองซึ่งวันนี้ฉันมาพบคุณไม้เมืองชัดไหม
สวัสดีครับคุณไม้เมือง
ไหน
ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งบริษัทและยังบอกว่าเป็นน้องสาวของคุณไม้เมืองด้วยครับ
ก็ใช่ไงล่ะฉันเป็นน้องสาวเขา
ไม่ใช่ น้องสาวฉันตายไปแล้ว
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่น้องสาวฉัน
พี่ไม้นี่เมย์
ผมไม่รู้นะครับว่าคุณต้องการอะไรแต่อย่ามาแอบอ้างว่าเป็นน้องสาวฉันอีก
พี่ไม้พูดอะไรเนี่ย
ไล่ออกไปซะ
โอ๊ย
ถ้าไม่ไปก็แจ้งตำรวจเลย
นี่เมย์พี่ไม้จะบ้าหรือเปล่าพี่ไม้นี่เมย์ทำไมทำแบบนี้อ่ะพี่ไม้มาคุยอะไรรู้เรื่องก่อนพี่ไม้
เชิญครับ คุณครับคุณครับเชิญครับ เชิญครับออกนอกครับคุณครับ
เป็นบ้าอะไรเนี่ยนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะพี่ไม้
ไปครับอย่าสร้างความวุ่นวายนะครับคุณครับ
พี่ไม้มาคุยกัน
ไปครับคุณ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้พี่ไม้
เชิญครับ
ไอ้
อย่าสร้างความวุ่นวายครับคุณครับ
พี่ไม้
เชิญครับคุณครับ
โอ๊ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไปครับคุณ ไปครับคุณ
นี่กล้าได้ยังไงมาจับฉันแบบนี้เนี่ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ออกไปเลยครับคุณ
จะมาออกเลยล่ะฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทนี้ชัดไหม
คุณเมย์คะ
ฮะ
คุณเมย์
ป้าชื่น
คุณเมย์จริงๆด้วย คุณเมย์ยังไม่ตาย
ป้าชื่น มาทำอะไรที่นี่คะ ฮะ
ตั้งแต่คุณไม้ประกาศขายบ้าน ทุกคนในบ้านก็แยกย้ายกันไปหมด มีแต่ป้าไม่รู้จะไปไหนค่ะก็เลยให้คุณไม้ฝากงานทำที่บริษัทนี้แหละค่ะ คุณเมย์ คุณเมย์จริงๆด้วย คุณเมย์ของป้ายังไม่ตาย คุณเมย์
แม่ดีใจได้เจอป้าค่ะ
อ๋อ อันนี้จ้ะ โอ้ย เหี้ยที สวัสดีครับคุณไม้เมือง มีอะไรให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างผมรับใช้ครับ
เมื่อคืนมันโทรมาหาผม ผมนึกว่ามีใครเล่นตลก แต่เมื่อกี้มันโผล่มาที่บริษัท
ใจเย็นนะครับคุณไม้เมือง คุณหมายถึงใครอะ
ขโมยรถใครมา
ยืมเพื่อนมา
จะพาไปไหน
แม่สอด ไปหลบอยู่นั่น 2-3 วันก่อน จังหวะดีเมื่อไหร่ก็ข้ามไปท่าขี้เหล็ก เพื่อนพี่อยู่ที่นั่น เดี๋ยวให้มันช่วยหางานให้ เราก็ทำงานด้วยเหมือนกันนะ เก็บเงินได้เมื่อไหร่เนี่ยค่อยซื้อพาสปอร์ตปลอมไปอยู่ประเทศอื่น
ไม่ไป พี่นั่นแหละไปมอบตัว
จะให้กลับไปมอบตัว
เออ
จะให้กูกลับไปติดคุก มึงจะกลับไปเอาไก่นั่นงั้นเหรอ
มึงคิดว่ากูอยากเอากับมันเหรอ
เอาก็มึงเอาไปแล้วไง
ก็เพราะมึงไง
เพราะกู
เออ
ติดคุกเพราะกูจะไปหาเงินมาช่วยแม่ก็ดูแลมึงไง แล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะ กูโดนไอ้หมวดเชี่ยนั่นหลอก คุกกูก็ติดเมียกูก็มีชู้ ความผิดกูเหรอเกด ความผิดกูเหรอ มึงจะไปไหน
กูจะไปแค่ รออยู่นี่แหละไม่หนีไปไหนหรอก
เฮ้ย
ตั้งแต่คุณเมย์หายไป คุณท่านก็ทุกข์ใจมากเลยนะคะ ท่านไม่ได้เสียเพราะโรคประจำตัวนะคะ